เสียงอะไรวะ เสียงอะไรมันคือเสียงอะไร ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน เอาละไม่เล่นบทความจำเสื่อมดีกว่าโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ อยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคยเลยจากที่บอก โอเคยังพูดไม่ทันขาดคำกูก็ได้ ไปสวรรค์แล้วรอบหนึ่งโอเคไม่เป็นไร โอ้แย่เพราะถ้าผมปิด volume ผมก็จะไม่ได้ยินเสียงดาบอะ แต่ว่าเวลามันมีคนฟันแล้วแม่ง มันมีเสียงไอเพลง Venom ของ Eminem อะ โยใจเย็นอย่าเพิ่งข้าไปเดี๋ยวมาลบ กูจะไอ้เฮ้ย เฮ้ยมึง ตาก แต่ไม่เป็นไรเฮ้ย ท่านจะให้ข้าไป ดีๆได้หรือไม่ เฮ้ยระวังนะท่าน เอาท่านมีการสู้กันแล้วท่าน เฮ้ย คาราคิริ เฮ้ยโอ้ย การหลอยคนนี้มันจริงๆอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย จริง
Yeah, boy.
เฮ้ย โนอี้งั้นหรือชื่อโนอี้ชื่อแปลกๆฮะ ทำการเอาสังหาร ข้าขอสังหาร วันนี้ก็ไปฉีดวัคซีนมานะครับไม่มีอะไรมากเป็นเข็ม2เนาะ ไม่เป็นไรครับเล่นมาขำๆอุ้ยโอ้โหยิงกัน เรียงเป็นบอยแบดบอยเลยเฮ้ย โอ้ใจเย็นใจเย็นนะท่านอย่าเพิ่งชักมีดมาข้ากลัวข้าจะ ตายก่อนวัยอันควรกูก็ตายไปแล้ว2รอบนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยใครวะ อยู่ไม่ได้ครับพวกเขาเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองของวะ เฮ้ยถ้าลองของมันต้องมันมากแน่ๆเลยเว้ย ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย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 มีคนลองของอ้าวมีคนลองของแล้วล่วงไปหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันฆ่าเพื่อนกันเองไม่ใช่เหรอวะ โอ้โหเฮีย Solo Player ชื่อโคตรเชี่ยเลย เฮ้ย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 เกือบตกใจหมดไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยโผล่มาเหี้ยนึกว่าจะฆ่าอุ้ยเขาเต้นอะ เดี๋ยว ไม่ทำไม่ได้จะฆ่าสักหน่อยเฮ้ยไม่ได้จะฆ่าสักหน่อยใจเย็น อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบกูไม่ทำกูก็เสียวเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เทเวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉันจะแก้แค้นให้อะไรเนี่ย เฮ้ย หัวขาด เฮ้ย หัวแม่งหายไปเลยวะ อ้าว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 เบลอโคตรเบลอไอ้เหี้ย โคตรเบลอ โคตรเบลอ โคตรนี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นนี่นี่เฮ้ยกูเกือบบล็อกไม่ทันไอ้เหี้ย ตัดหัวไปหนึ่งคนน่ะเฮ้ย อ้า แม่งไอ้เหี้ยโผล่มาจากไหนวะ รู้เลยเป็นการต่อสู้ที่มันมากถ้ามีเสียงเนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์ครับขอโทษที พอดีผมไม่อยากให้คลิปผมมีลิขสิทธิ์นะมันจะมีมลทินโอเค เฮ้ย solo player มึงโซอ้ากูโดนลุม น่าอนาถเสียจริง เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโนอี้เอ้ยโอ้โหมึงโผล่มาจากไหนเนี่ย15 year old อายุเท่ากูด้วยเอ้าเอ้า ค่าที่หายเลยวะเย็ดเค แม่งทำให้กูมีมลทินนะเฮียอย่าพึ่ง ใจเย็นๆนะทุกคน เราค่อยๆคุยกันก็ได้ค่อยๆแขวงกันก็ได้ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก็ได้เฮ้ย ถ้ามีเสียงมันๆนะเว้ยแต่ว่ามันไม่มีเสียงอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห so sad เสียงไม่มีไม่มันเลยวะเฮ้ย ใจเย็นดิ แม่งสู้กันอยู่ได้ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันลิขสิทธิ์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  โหคนตายไปเยอะเหมือนกันเนี่ยเฮ้ย โผล่มาจากไหนมึง โผล่มาจากไหนมึงโผล่มาจากไหนฮะมึงโผล่มาจากไหนฮะโผล่มาจากไหนเฮ้ย อ้าวแม่งกลายเป็นหลุมศพแล้วอ้าวแล้วกูด้วยเหรอ ไม่เฮ้ยเชี่ยเอ้ยฆ่าไม่ทัน อ้าวสวยล่วงหนึ่ง เฮ้ย ชึบ <laughs> สวยตัดหัวให้ เฮ้ยมันมีหอกไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ล่วง ไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องญาติดีกันสิ ญาติดีกันก่อน เฮ้ยทุกคนใจเย็นนะครับ คิดว่าทำอะไรกูได้งั้นเลย ตัดคอไอ้เหี้ยคนดีคนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัวใครบอกไอ้เหี้ยหัวขาดหัวขาดโทรศัพท์แหลกมานิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เฮ้ยนี่เฮ้ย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 มัว เกมนี้มันมันนะเนี่ย โคตรมันเลยแต่ไม่มีเสียงลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยไม่ชอบอ่ะ พอมันเอาเสียงอะไรเข้ามาใส่ได้ก็เป็นอย่างนี้แหละ ปกติ จู่ๆแม่งเพลงของเวนอมของ Eminem แม่งดังทุกคนผมว่าผมรู้วิธีการจบคลิปแล้ว กูไปละ โอเคจบคลิปดีกว่า